สบายดีแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ผมมีดอกสว่านมาแนะนำครับผม เป็นดอกสว่าน High Speed Steel ครับ ยี่ห้อ NACHI ครับ นี่ครับ ใช้งานดีครับ ผมใช้มาแล้วครับ ผมทดลองมาแล้ว เจาะสแตนเลสก็ดี เจาะเหล็กก็ดี เจาะไม้เธอบ่ต้องว่าถึงเนาะครับเนาะ เจาะดีครับ อันนี้ผมอยากแนะนำเลยครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนใดใช้งานเฮ็ดงาน DIY หรือว่าเฮ็ดงานหยังก็แล้วแต่ครับ เจาะดีใช้งานดีครับ เป็นสว่านนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เพิ่นสิมีขาย มันสิมีขายทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองครับ ส่วนราคาก็อาจจะแพงกว่าดอกสว่านธรรมดา 1 เท่าถึง 2 เท่าครับ แต่ก็ใช้งานคุ้มค่าครับ ยิ่งเจาะสว่านมือนะครับ ยิ่งสำคัญเลยครับ เพราะหยัง เพราะว่าสว่านมือนี่มันสิปรับรอบบ่ได้ครับ บางยี่ห้อมันสิปรับรอบบ่ได้ แล้วมันสิฮ้อน แล้วมันสิสว่านธรรมดาเนี่ยไหม้ไวครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ มันก็สิทนครับผม เฮามีเทคนิคเจาะไปหยอดน้ำมันไป ก็สิใช้ดีครับ เจาะสว่านแท่น เจาะโดยเครื่องมิลลิ่งก็แฮ่งง่ายครับผม ผมแนะนำสำหรับคนที่บ่ฮู้ครับผม คนที่บ่เป็น คนที่ฮู้แล้วก็จะว่ากันแล้วเนาะครับเนาะ จะว่ากัน ถามว่ายี่ห้ออื่นดีบ่ ยี่ห้ออื่นก็ดีครับ บ่ได้ว่าเนาะ บ่ได้ว่ากันเนาะ มันมีหลายยี่ห้อให้เลือก แต่สำหรับผม NACHI เนี่ย ถือว่าครองใจผมได้เลยครับ เพื่อนๆคนใด พี่ๆคนใดมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม เพื่อมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาแบ่งปันความรู้นำกันครับ มื้อนี้ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาแนะนำให้สำหรับมือใหม่ ที่เจาะดอกสว่านน้อยๆนี่เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิบ่หัก เจาะแนวใดมันจั่งสิบ่ไหม้ครับ เจาะสแตนเลสนะ เจาะสแตนเลส มื้อนี้ผมสิเจาะสแตนเลสให้เบิ่งครับ เป็นกล่องรถไฟ ผมเป็นงานรถไฟครับ เป็นกล่องกอรถไฟ ผมจะเจาะให้เบิ่งว่า เจาะแบบใดมันจั่งสิบ่ไหม้สว่านเฮา เจาะแบบใดมันจั่งสิบ่หัก ใช้รอบประมาณใดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลยครับ อันนี้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ เทคนิคที่ผมเจาะก็คือใช้รอบปานกลางครับ บ่ไวเกินไปแล้วก็บ่ช้าเกินไปครับ เวลาเจาะต้องหยอดน้ำมันพืชครับผม หยอดบ่อยๆ แล้วก็กดปื๊ดลงนิดนึงแล้วก็ยก กดปื๊ดลงเบาๆ แล้วก็ยก คือกด ยกคายขี้บ่อยๆ ประมาณนี้ครับ ยกคายขี้บ่อยๆ ครับ แล้วก็ทาน้ำมันบ่อยๆ กดเบาๆ ยก กดเบายก แบบนี้ได้ผลแน่นอนครับ ถ้ากดยาวฟืด บ่หยอดน้ำมัน บ่คายขี้ มันก็สิหักครับผม ต้องใช้ความชำนาญจักหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมแต่ต้นจนจบครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้าครับสำหรับมื้อนี้โชคดีมีชัยทุกๆท่าน สวัสดีครับ